ฝากน้องถือไว้
หนูเจาะหูแล้วนะคะ
โอเค
คืออันนี้เป็นเป็นรอยเลยเหรอ
อ๋อคีลอยไงค่ะที่เราแปะกัน
รอย อ๋อ แพ้เหรอคะหรือ
ใช่
โอเค พอไหมคะ Let's go นะคะไปแล้วนะ โอเค
ค่ะ
ใช่มันอ่าเวทีที่เราไปประกวดล่าสุดมา มันมีดราม่า
ค่ะ ค่ะ
คนเอาไปเปรียบเทียบสมัยรุ่นเราประกวดตรงนี้เราเราได้ดูข่าวบ้างหรือยัง
อ่า ดูค่ะคือจริงๆหนูไปเลยวันนั้นก็อยู่หน้าเวทีก็รับรู้ถึงบรรยากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าคล้ายเหลือเกิน
อ่า อืม
<laughs> คล้ายคล้ายค่อนข้างคล้ายปีเราแต่ว่า
อืมเออ
เหมือนหนูว่า จริงๆ เออเขาเรียกว่าผลผลของกรรมการตัดสินหนูว่ายังไงมันก็คือที่สิ้นสุดอยู่แล้วล่ะค่ะกรรมการเขาก็คงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม อืมปีนี้ก็คือแบบว่าโดนกระแสจากโซเชียลเนี่ยลมลุมแบบว่าเยอะมากใช่ลุมน้องมากตรงนี้เราได้ได้คุยกับน้องหรือว่าได้ได้พูดคุยกับน้องบ้างไหม
รุมน้องใช่ไหมคะอืม จริงๆไม่ได้พูดคุยเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นรุ่นพี่มาไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนางงามมากมายแต่ว่าเหมือนเราก็ได้ยินกระแสแบบแต่ละคนพูดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะอธิบายให้คนที่เขาเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของอ่ะบางในเรื่องของบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้เข้าใจว่าเอ้ยเวทีเนี้ยมันไม่ได้มีเส้นหรือว่าไม่ได้มีเส้นสายอะไรอย่างที่ทุกคนคิดหรือว่าทุกคน อ่าใส่ร้ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีหลายคนแบบว่าเอาไปจับโยงกับเราอย่างเงี้ยชนกับเราแบบแคปรูปชนอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเหมือนจริงของน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าตรงนี้เรารู้สึกยังไง
อ๋อ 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 ก็จริงๆก็ มันมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เพราะว่าทุกเวทีก็มีเรื่องดราม่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนๆก็ตาม คือมันเหมือนมันมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดอะค่ะ คือแต่ละคนก็ต่างเชียร์เอ่อคนที่ที่ตัวเองอยากที่จะให้ไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วยังไงเนี่ยผลตัดสินของกรรมการเนี่ยก็เป็นที่สิ้นสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากให้โฟกัสในเรื่องของ เอ่อคนที่ชนะแล้วแล้วส่งกำลังใจให้น้องดีกว่าค่ะเพื่อจะทำให้เอ่อทำผลงานหรือว่าประกวดหรือว่ามีแรงมีกำลังใจไปประกวดที่ต่างประเทศได้มากที่สุดอะค่ะ
อย่างน้องมีมาขอคำปรึกษาหรืออะไร
ไม่เลยค่ะเหมือนน้องก็เพิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับน้องเลยแล้วคิดว่าน้องก็คงคงไม่ได้ไม่ได้มาปรึกษาเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้ออกไปประกวดที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของกำลังใจเราก็ส่งให้เต็มที่อะค่ะไม่ว่าไม่ว่าจะมาขอหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ขอแต่ว่าเราก็เราก็เข้าใจน้องค่ะ
ถามถึงเรื่องละครหน่อยฝ้ายตอนนี้
ค่ะก็ มีเรื่องเฉลยศึกค่ะที่บวงไปนะคะก็จริงๆเรื่องนี้ก็รับบทเป็นคนดีค่ะไม่ใช่ตัวร้ายแล้วค่ะเป็นคนดีนะคะแล้วก็ เออยังไงก็อยากจะให้ติดตามกันค่ะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคือทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆจริงๆทั้งในเรื่องของภาษาในเรื่องของการแต่งกาย บางทีต้องตื่นต้องมาแต่เช้ามากเพื่อมาแต่งหน้าแล้วก็แบบว่าทำผมซึ่งนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะให้เอ่อ เอ่อติดตามชมละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
มีละครอีกกี่เรื่องคะตอนนี้
ตอนนี้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะ เป็นพีเรียดค่ะ
ฝ้ายคะแบบมีกระแสว่าช่องพยายามจะดันเราแต่ก็เหมือนไม่ดังสักที
อ๋อ จริงๆมันมันเขาไม่ได้พยายามจะดันเราอะค่ะ คือหนูว่าเขาให้โอกาสกับทุกคนมากกว่า แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า เหมือนโอกาสของใครเนี่ยที่จะไปได้ไกลมากกว่ากันอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
กดดันไหมคะหลายคนจับตามองว่าเรามีผลงานผ่านมาหลายต่อหลายเรื่องแล้ว
อ๋อ ก็กดดันนะคะ เราก็พยายามที่จะทำแต่ละบทบาทที่เราได้รับเนี่ยให้ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ
เรื่องสัญญานี่คือเราเซ็นกับที่นี่เลยหรือเปล่าหรือว่า
อ๋อ ยังค่ะ ตอนนี้ยังเป็นเป็นเอ่ออยู่กับคุณแดงอยู่ค่ะ ยังยังอยู่อีกหนึ่งปีค่ะ
ฝ้ายคะมีน้อยบ้างไหมเพราะเราก็แบบรับงานมาเยอะแต่คนก็จะมองว่าเอ้ยยังไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าไหร่
จริงๆหนูไม่ไม่ไม่คิดมากเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะจริงๆเราอะ ด้วยตัวหนูเองอะหนูไม่ได้ต้องการที่ว่าโอ๊ยฉันจะต้องดังเป็นซุปตาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราเราเน้นอาศัยว่าเราทำงานเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอยู่ในในตรงนี้ให้ได้นานที่สุดจะดีกว่าค่ะ
ชื่อเสียงในตอนนี้ถือว่าเราพอใจหรือยังคะ
ก็จริงๆหนูโอเคค่ะหนูหนูโฟกัสไปที่เรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืม
ไม่ค่ะไม่น้อยใจมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็จังหวะของชีวิตมากกว่าหนูเชื่อในเรื่องของอย่างนั้นนะคะ
โอเคนะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ